Let's go ตลาดมหาชัย เช้าวันอาทิตย์ที่แสนจะแจ่มใส บวกฝนตกเล็กน้อย โอ้ย วันนี้เขาจะทำบุญบ้านกัน ไม่ได้ทำบุญบ้าน ทำบุญแบบว่าบังสุกุลเนาะแต่เป็นแบบว่าการทำบุญของแถบมหาชัยท่าจีนนะฮะ <coughs> คือทำบุญให้พ่อให้แม่เขานั่นแหละ ผู้ล่วงลับ เขาก็จะต้องนิมนต์พระมาที่บ้าน เพราะว่ากระดูกอยู่บ้านนะฮะ ไปละไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดมหาชัยจ้า Oh my god ถึงแล้ว วันนี้เราจะมาตลาดด้วยเงิน 500 บาท ดูซิว่าจะได้อะไรกลับไปบ้าง หรือจะได้กินอะไรนะฮะอุ้ยรถไฟมาพอดีเลย Yes. เราจะไปกินข้าวขาหมูก่อน แล้วก็จะต้องซื้อข้าวเหนียวมะม่วง ไปทำบุญเนาะกินข้าวมันไก่เสร็จเอ้ยกินข้าวขาหมูเสร็จแล้วก็จะดูอย่างอื่นกินอีกต่ออีกหน่อยหนึ่งเพราะอยากมากเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวอุ๊ยแต่ปวดขาว่ะ ไม่ได้ไปหาหมอเลยลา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 ของกินเยอะแต่ไม่รู้จะกินอะไรปีนปีนปีนรถไฟกระชึกกระชักอันนี้ก็ กินอะไรดีวะ <laughs> ข้าวขาหมูดีกว่า น่ากินชะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากิน น่ากินไปหมดเลย แต่ที่ฉันชอบคือขาหมู เฮ้ยเราไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงก่อน มีงบ500 บาท งบ500 บาท วันนี้ได้แค่นี้ คนเดียวด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงเท่าไหร่วะ โทษนะจ๊ะข้าวเหนียวนี่ขายยังไงครับ ถุงเนี้ย85ใช่ป่ะ แล้วมะม่วงอะครับ
อันนี้ น้ำดอกไม้มันยังเปรี้ยวอยู่นะ 60อันนี้อกล่อง100
เอามะม่วงโลนึงกับอันเนี้ยถุงนึงครับข้าวเหนียว
เอาม่วงโลไหน เปรี้ยวอยู่นะ
เปรี้ยวเปรี้ยวปิ๊ดเลยปะ
ใช่
เหรอ จะไปทำบุญเนี่ย
เอาอันนี้ไหม
อันนี้ก็ได้ครับ อกล่องเนาะ ครับ จบไปอีกหนึ่งร้าน
อย่ามาแป้นแลนกับพี่นะ พี่
ไปต่อ ไม่อิ่ม เฮ้ยแต่สักพักก็เริ่มอิ่มแล้วนะ <laughs> แต่ยังอิ่มไม่สุด เหลือกาแฟ หาซื้อกาแฟ กาแฟ โอ้โหหนักชิบหายเลย กี่ลูกเนี่ย ขับรถไปซื้อกาแฟดีกว่า กินข้าวมันไก่ดีกว่า แล้วก็พอแล้ว อิ่ม อันนี้ไม่เปิด ตามล่าหากาแฟดีกว่า กาแฟอยู่ไหนอ่ะ ดีวันนี้แดดไม่ร้อน ฝนจะตก เราอยากมากินหม่าล่าเหมือนกันนะหม่าล่าอยู่แถวนี้แหละ ชวนเพื่อนเล็กแล้ว เพื่อนเล็กน้องใบบัว น้ำหวาน ชวนมากินหม่าล่าถัง ว่าแต่หม่าล่าถังอยู่ไหนก่อน เพื่อนก็น่ากินนะ แต่ยังไม่เปิดเรามาเร็วไป ยังไม่9 โมง นี่หรอหม่าล่าถัง นี่ไง เปิดกี่โมงเปิด11 โมง เดี๋ยวเจอกู จะกินให้จำนับเลย อยากกินหม่าล่า ดูหน้านะเคยกินละ ทำไมเราถือกล้องแบบนี้คนถึงชอบมองกันแบบแปลกๆก็ความสุขอะเนาะ ฉันลอง ใช่ก๋วยเตี๋ยวหอมมากเลย ใส่จำนวนอีกหนึ่งจานเปล่า เดี๋ยวไปดูหญ้าใบไผ่ หญ้าไผ่ให้ลูกแมวดีกว่า ฉันเดินรอบตลาดแล้วเนี่ย ดูดิจะมาถึงสคสคนเขาพูดว่าอะไรอ่ะ สรุปโรงเรียนอะไรสคสคน พันไทย พันไทยอยู่ไหน พันไทยอยู่ไหน เจอแล้ว
ต่อการพัฒนาที่ต่อเนื่องของเทศบาลสมุทรสาครต่อไปอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้พร้อมใจกันเข้า
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วนึงครับ ครับ ได้แล้ว แล้วก็ไปเดิน แต่เขามารอที่บ้านแล้วทำไงดี ไม่ทันได้ดูต้นไม้แล้วล่ะ ไปกลับที่รถ ไกลด้วยลงเรื่องเนี่ยอันนี้อยู่นี่นะเรื่องสคสคนอะไรเนี่ย แล้วรถอยู่ทางรถไฟเลิศปะล่ะ ผมมาลง เราจะไปได้ไหมเนี่ย อ๋อเขามารอหาหมอ
การงานเพิ่มหรือเริ่มงานใหม่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืนของเทศบาลนครสมุทรสาครด้วยความรู้และประสบการณ์รวมถึงวิสัยทัศน์ในการทำงานของทีมคนรักถิ่น พร้อมเดินหน้าพัฒนานครสมุทรสาคร
ข้ามทำอะไร อ๋อ เออ วันนี้ชงดี ปกติชงจืดๆ คนไทยแต่ละคนก็ใส่น้ำเยอะ ชอบแบบใส่น้ำเลย จืด ไป ต่อไปไปรับเจ๊แน่งน้อย แน่งน้อย รับเจ๊น้อยไปทำบุญ เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายนะฮะ วันนี้ที่ตั้งงบไว้ 500 บาท เราตั้งงบวันนี้ไว้ 500 บาท แต่เราใช้ไม่น่าจะถึง ข้าวเหนียวมะม่วงกับมะม่วงรวมกัน 180 บาท ติด ข้าวขาหมู 50 บาท ติด สาคูกล่องเท่าไหร่จ๊ะ 30
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบอ่ะเท่าไหร่ เท่ากันเหรอ เอาข้าวเกรียบหนึ่งแล้วก็สาคูหนึ่ง ไปทำบุญได้เพิ่มไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ เป็น 60 บาทเนาะ
จ้ะเนี่ยพระแบบนี้ไม่ค่อยได้มีฉันนะ
<laughs>
ฉันแต่พวก เนี่ยอย่างเงี้ยดี
อันนี้คือไส้มันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เคยกินไหมเนี่ย
ฮะ
เคยกินไหม
เคยเคยเคย แต่ไม่เคยเห็นการทำเฉย
ขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ อ่ะ มาใหม่ <laughs> สรุปว่าจะใช่ไหม ก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงกับมะม่วงรวมกัน 180 บาท แล้วก็ข้าวขาหมู 50 บาท กาแฟ 30 บาท เมื่อกี้แวะซื้อข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคูอีก 60 บาท รวมให้หน่อยนะ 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 เจอกันที่รถเลย บาย ข้าวเที่ยง หิวมาก ไข่ปลาริวกิว หอยกระพง